อย่างหัวนี้เท่าไหร่คะพี่อ๋อ
หัวนี้ก็ประมาณ 4-5 หมื่น นะครับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีสีสุข นี่คือ
ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
บารมีขององค์เจ้าพ่อพระเพลิง
ค่ะ ซินเจียนยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการลุยกองข่าวนะคะพามาดูตำนานสิงโตศาลเจ้าพ่อลูกพระเพลิงบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยฉลองเทศกาลตรุษจีนเราต้องเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าค่ะเราพาไปดูข้างในกันดีกว่าว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นตำนานค่ะ คุณผู้ชมค่ะผู้ที่จะรู้ตำนานสิงโตเจ้าพ่อก็คือคนนี้ค่ะพี่เงาะพี่เงาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังเป็นประจำทุกปีเราจะเห็นการฉลองเทศกาลตรุษจีนก็มีการเชิดสิงโต
ครับผม
ทีเนี้ยตำนานของที่นี่เชิดสิงโตที่นี่จุดเด่นของ
ครับ จุดเด่นการเชิดสิงโตมันเป็นยุคสมัยก่อนที่เราทำการแข่งขันมาหลายยุคหลายสมัย
ลูกเจ้าพ่อพระเพลิง ค่ะ
นะครับตั้งแต่นหยัดเข้ามาคุณเป้าปรปักษ์ซึ่งเป็นดาราภาพยนตร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเข้ามารวมตัวอาจารย์ชอปีละกาก็ได้สั่งสอนไว้เขาบอกศิษย์รุ่นสู่รุ่น
อืม ค่ะ
นะคุณม่วงก็มาพัฒนาเป็นรูปแบบการแสดง
ค่ะ
ที่ใหม่พัฒนาขึ้นมาจะมีการแสดงค่ายกลก็ดีแต่ก็ยังอนุรักษ์การเชิดสิงโตไว้
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกหลานเราจะเห็นหัวแต่ละหัว
ค่ะ
ที่มาเนี่ยนะครับความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีสีสุข
ค่ะ
และก็การเชิดตำนานของปีละกา ของ สิงโตลูกเจ้าพ่อเพิงเราจะอนุรักษ์ไว้
แต่ละหัวความหมายก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
จ้ะอย่างหัวนี้ค่ะพี่งอค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าจะเป็นนก
ค่ะ
เขาเรียกเขานก
อืม
สมัยโบราณแล้วก็ปากทรงนี้เขาเรียกทรงโบราณ
ค่ะ
นะครับเราจะแตกต่างกันการเขียนลายจะละเอียด
นี่ข้างใน ค่ะ
ขนนี่ใช้ขนม้านะครับด้านข้างจะเป็นปลาเขาเรียกปลาสวรรค์หรือว่าปลาหลีฮื้อสัตว์แต่ละชนิดที่เป็นมงคลมารวมอยู่ในหัวสิงโต
ค่ะ ค่ะ
ลวดลายตามแบบจีนนะครับ
อืม
จะเป็นลายสวยๆ ซึ่งผู้เขียนจะต้องจินตนาการ
ก็วาดเองอันนี้
ต้อง วาดมือครับ
อ่า
เพราะว่าหัวพวกนี้จะสมบูรณ์
อ๋อ
แข็งแรงครับ
ค่ะ
โครงสร้างจะมาตรฐานแต่ราคาจะแพง
อ่ะอย่างหัวนี้เท่าไหร่คะพี่อ๋อ
หัวนี้ก็ประมาณ 4-5 หมื่นนะ
นี่คุณผู้ชมคิดดูกว่าจะได้อันนี้คืองานคราฟต์งานศิลปะเลยแหละ
<laughs> ได้ครับ อยู่ที่ลวดลายอยู่ที่ขนสิงโตสวยไม่สวยเขาบอกผู้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ความสวยงามของหัวสิงโตผู้ใหญ่ผู้เล็กมันจะแตกต่างกัน
อืม และอย่างนี้ล่ะคะพี่หงอที่เราเห็นอยู่ด้านนี้ข้างล่าง
อันนี้ก็มีครับราคาหมื่นสองหมื่นมีหมด
แล้วแต่ละหัวมีความหมายถึงอะไร
สีสิงโตคือสีแห่งความเป็นมงคล
ค่ะ
แต่ตำนานสิงโตจริงๆคือตำนานของสามก๊ก
ค่ะ
เขายกหัวออกมาแต่ละหัวคือเทพเจ้าแต่ละองค์นะพวกนี้เขาเอามาประดิษฐานและ นำเป็นตัวแทนของสิงโตความจงรักภักดีความซื่อสัตย์ความขยัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ความเป็นอมตะของแต่ละทวยเทพทุกพระองค์
อืม ค่ะ
เขาจึงใช้จินตนาการแต่ถ้าเป็นสิงโตไทยเขาจะบอกว่าเป็นในรูปแบบของอัญมณีที่เปรียบค่าไม่ได้เขาถึงนำตรงนี้ไปกราบไหว้ผู้ใหญ่ซึ่งความเป็นสิริมงคลอายุยืนยาวความเป็นมงคลการค้าขายสีแดงตรุษจีนต้องเฮงเฮงและนำตรงนี้กราบไหว้องค์
อืม แบบนี้ ค่ะ
เทพเจ้า
อืม
เพื่อเป็นการขอพรให้เจ้าของบ้าน มีแต่ความเป็นสิริมงคล
ค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีของรายการลุยกองข่าวมากๆค่ะเพราะว่าพี่ง้อบอกว่าจัดมาเลย3โชว์มีโชว์อะไรบ้างคะพี่ง้อคะ
เนี่ยชุดแรกมันจะเป็นในลักษณะการแสดงแบบค่ายกล
ค่ะ
ค่ายกลคือลักษณะเขาบอกว่าดูสองชีวิตสรีระเหมือนกับเราดูเสาดอกเหมยที่เขาโดด
ค่ะ
แต่ตรงเนี้ยสิงโตจะข้ามสิ่งกีดขวางเพื่อไปหาดอกไม้มงคลนะครับหลังจากนั้นเป็นการแสดงการต่อตัว
ค่ะ
เราจะเป็นรูปแบบของยุคอดีตคือหนึ่งเดียวในโลกวันนี้เราได้ดูทีมงานของลูกพระเพลิงตลาดภู
ค่ะ
ที่ฝึกซ้อมจากเด็กเล็กๆขึ้นมาจน โตขึ้น
ค่ะ
ถ้าท่านดูแล้วอย่าไปเป็นเยี่ยงอย่าง
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้การฝึกแล้วกำลังคอนี่คือความแข็งแกร่ง
ค่ะ
ของลูกพระเพลิงตลาดภู
และอีกชุดหนึ่งเป็นชุดสุดท้ายพี่ง้อ
สุดยอดไปสาวไม้ก็บอก
ค่ะ
ที่ผมบอกเนี่ยคือเด็กคนนี้มีความสามารถเขาบอกเป็นการที่ทำการแสดงนะการทิ้งเด็กเมื่อสมัยก่อนยุคอดีตเข้ามาทางจีนเข้ามาเขาบอกใช้สลิงดึงหลัง
อืม
แต่คนไทยใช้เชือกเพียงเส้นเดียวมัดที่ขาและไม้ที่ทำการแสดงถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ค่ะ
9วันนี้เราจะได้ชมรูปแบบของ
ค่ะ
ตำนานสิงโตของลูกเจ้าพ่อพระเพลิงของจริงครับ
ได้เวลาชมแล้วค่ะ
ปรับติ้งส่งซ้าย ส่งฝา ขามาก้าวส่งซ้ายวางขาเบาส่งฝารอมือไปทีเดียวปรับติ้งส่งเป็นส่งซ้าย ส่งฝา รอมือไปทีเดียวปรับติ้งตั้งส่งซ้ายมือจับเข่าไว้ลูกตั้งส่งฝา รอมือไปทีเดียวลูกค่อยๆไปดึงน้องให้แน่นเดี๋ยวก่อน ตั้งมา ตั้งไว้อย่างเดียวเลยข้างบนน่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะพี่หมอค่ะคือแบบว่ามันอลังการสมที่บอกแบบ
ครับผม โอ้โห นี่ครับ
สุดๆอะบอกเลยถ้าไม่ได้มาดูที่นี่ก็คือไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
ครับผม นี่คือ บารมีขององค์เจ้าพ่อพระเพลิง
ค่ะ
ที่เราอยู่กันได้แบบพี่น้อง และสืบสานตำนานของการเชิดสิงโตขององค์เจ้าพ่อพระเพลิงพร้อมกับพญามังกรที่ยิ่งใหญ่ในฝั่งธนบุรี
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสอย่าลืมครับฝากไว้นิดนึง
ค่ะ
มากราบไหว้คารวะองค์เจ้าพ่อนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ค่ะ
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเขาบอกขอได้ไหว้รับเหมือนกัน
จ้ะ
นะครับบารมีของอากงปอหอขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับในช่วงตรุษจีน
อืม ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่งอด้วย
ครับผมครับผม
และต้องขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆรับตรุษจีนปี 2564 ค่ะสำหรับวันนี้ลูกปัดและคณะสิงโตศาลเจ้าพ่อลูกพระเพิงลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเฮงๆชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า